รู้จักคณะมังมหาลามกมั้งไหม
เออรู้จักกูเนี่ยไอ้เวนไม่มี
ไม่เอ้าเฮ้ยอะไรวะ
มหารามิน
อ๋อเออคณะมัง มังคยิก
มังคยิกที่ไหนมีวะ
เออรู้จักคณะมังคยอมั้งไหม
อะไรวะ
มังคยอเพื่อนเราไอ้นี่แกประสาทเป็นอะไร
อะไรของมึง
เหรอ
วะเนี่ย
เออ มังคุด
มาหาใครกันแน่มาหาใครกันแน่
คณะมังมหา มังคุด เฮ้ยมึงถามเองว่ากูงง
ผมมาตามหาท่านน้ามังมหารามินครับ
เออมังมหารามิน
ครับผม
เรานี่แหละคือมังมหารามิน
เอ่อคือว่าพระอาจารย์ของผมฝากฝากจดหมายฉบับนี้มาให้กับท่านน้าครับ
อาจารย์ของเจ้าฝากมา
ครับผม
อ๋อนึกว่าใคร สหายเก่าของเราเองนี่เจ้าเป็นลูกศิษย์ของสหายเรา
จริงเหรอครับท่านน้า
ในจดหมายน่ะ เขาฝากเจ้าทั้งสามคน ให้เราพาไปเป็นทหารดีเหลือเกินบัดนี้เจ้าไม่ว่าบัดผมเจ้ากำลังทำความคุณงามความดี
ผมอยู่
ครั้งใหญ่
เอ่อสำนักกุศโสหำ
กุโสดา
ไอสารเลว
หยาบคาย กูสาพูดไม่หยาบนะนะมึงพูดหยาบ
เมื่อบัดเวลานี้
มันเป็นชื่อวัดเขา
เหรอ
เจ้าสามารถจับองค์ราชบุตรอรองยาได้ อารองยาคิดจะก่อกบฏแย่งบัลลังก์แห่งตอกูเร่งนำพาอารองยาเดินทางเข้าสู่ราชวังรับโทษ
เฮ้ยไป แอดแอดนะ
เฮ้ยมึงทำอะไรกู
โอ้ยแก้มนี่ไป
ถ้ามึงจะจี้แก้มกูอะมึงหาน้ำมนต์มาพรมหัวด้วย
เออ